สวัสดีค่ะ ทุลักทุเลฟาร์มนะคะ คลิปที่จะมาบันทึกไว้นะคะ หลังจากนี้ก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐานตอนที่เราไลฟ์นะคะ ตั้งแต่มันมาจนกลับ มันก็จริงๆ เราเรียกมันน้า จริงๆ มันมีสิทธิ์เรียกว่าลุงเขย เป็นผัวของลูกพี่ลูกน้องฉันนะคะ พฤติกรรมความชั่วมันไม่มีใครคิดถึง เพราะว่ามันไม่ได้แสดงออกถึงความเจ้าชู้ความอะไร แต่วันนั้นมันมาที่บ้านฉัน มันรู้ว่าพ่อแม่ฉันไม่อยู่นะคะ กะมอมเหล้าฉันนะจ๊ะ แล้วคิด คือฉันเป็นคนมีมารยาทแล้วก็ไลฟ์ไปเรื่อยอะ แต่เอาตัวรอดเพราะว่าฉันก็เปิดไลฟ์ใน TikTok อยู่แล้วนะคะ มันไม่รู้ด้วยซ้ำบอกไม่โซเชียล แต่กูก็จะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวไปจะไล่หาแล้วก็เก็บไว้เรื่อยๆ อันนี้อาจจะไม่ค่อยละเอียด มันก็จะเป็นเรื่องที่มันเลอะเทอะโม้ขี้โม้ไปแล้วก็หน้าหม้อนะคะ มาดูกันจ้ะ ท้ายคลิปก็คือตอนที่ฉันตะเพิดมันนะคะ มันคิดไม่ถึงสาแก่ใจมาก
คือกันไป จบใส่กะซ่างแม่มันเถาะ เห็นบ่
โงเฮงได้ผัวรวยคนเนี้ย
ผัว ได้ผัวต่างชาติ ต่างชาติไหนก็ได้ อย่าชาติชั่ว ฉันว่านะ เออ วิไลคู่อุดรบ่ โอ้ วิไล อ๋อ พระนคร
ควรแสวงหาคนที่จะมั่นคงกับเรามากกว่า
นั่น เห็นบ่นั่น ไปมาแสวงหานี่ ถ้าฉันมี ปจด เนาะ พอเดี๋ยวกินไปเลย ให้มันขับเลือด พูดว่า มนุษย์แมว บ้านลูกฉัน แม่พาหนูไปซื้อ คือลูกฉันมันสิรักสวยรักงามทุกคน
เธอเองนี่ ปจด ใช่ปะ โอเค
โอเคไปเลย <laughs> ฉันต้องดื่ม ออด เออ
อะไรวะ มื้อหนึ่ง กด กด กดไปมัน ไอ้นั่นมา ไอ้ตรงเนี้ย จะให้ดูนะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ มันเป็นไอ้นี่นะ มันเป็นเหมือนดูดวงอะ มันบอกว่า คุณกดตรงนี้
ชื่อว่ากูโง่ดิ
นี่ คุณกดตรงนี้แล้วคุณจะรู้ว่า คู่ครองของคุณคือใคร ข่อยกดเข้าไปหน้าเจ้าเลย
นั่นเห็นบ่ ฉันเป็นคู่ครอง Secret secret อย่าไปเว้าให้ไผฟังเด้ มันบ่ดี เข้าใจบ่
ตกใจ
เออ เพราะคนเราอะไรก็ไม่แน่นอนนะจ๊ะ Don't worry about that วิน อยู่กับฉันก่อน Stay with me เหมือน เอ้ย ตามนั้นแหละสู สแต็ก บ่ว่าสิเกิดอิหยังก็สแต็กซะก่อน
แล้วพี่ไม่สนใจเรื่องที่ผ่านมา
จ้า
เราสนใจแต่ปัจจุบันและในอนาคต
แม่นอยู่ แม่นอยู่
ไอ้นี่เป็นเศรษฐีมีที่ดิน
อืม อืม
มีเป็นหมื่นล้านแต่ตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
นี่มันให้พี่ทำคดีแล้วเนี่ย
อืม
อ่านดูดิ มันโอนตังมาให้พี่ใช้
อืม
ทำคดีให้มัน
สวัสดีค่ะนี่มาสัญญามาจากตชด จ้า คนใส
คนปทุมธานีมันมีบ่อปลาบ่ออย่าง
อืม อืม
มันเป็นคนของ รัฐรองนายกรัฐมนตรีเฒ่าพีรพันธ์ที่ลดพยายามลดค่าน้ำมันซุมื้อเนี่ย
อืมกระทรวงพลังงาน
นี่ พี่ทำคดีให้มันเนี่ย
อืม
คดีตามปกติถ้าไม่ใช่พรรคพวกกันเนี่ยฎีกาเนี่ยมันต้องจ่ายให้พี่400,000 500,000แต่พี่ให้มันทำให้มันเนี่ยแล้วแต่มันจะให้มันโอนตังมาให้ใช้เลยเนี่ยมันโอนตังมาให้ใช้เลยเนี่ย
อืม ประเสริฐเลิศล้ำ
มันโอนตังมาให้ใช้เนี่ยโม่พวกกันเอาเนี่ยจนมันบอกว่านี่มันบอก มันขายมันกำลังติดต่อขายทีมันอยู่พัทยาเป็นพันล้าน
จ้ะ
มันเป็นคนของเถาพีรพันธ์
คนดีพลังงานดึงดูดก็จะไปเจอคนดีๆ
มันเป็นเพื่อนกันน่ะ มันดูแลเราเราก็ดูแลมัน
ท่านอ่านเม้นนะจ๊ะอ่าน <laughs> เออกูละเงิดกูละเงิดสปี โอ้ยมันจะบันเทิงมากพี่อากินะหลังเดี๋ยวกัน ถ้าใครไม่นอนนะจ๊ะถ้าใครไม่นอน ตอนนี้ยังไม่มีอะไรหลังจาก เหมือนเรื่องระทึกอะทุกคนเข้าใจไหม เออ กูปากว่าออก กูพูดอย่างนี้ทุกคนก็จะรู้เนาะ FC ที่ติดตามกันนี่ใช่ไหม เอาไลฟ์บ่ได้
อันนี้แม่ทัพภาคเลยนะเดี๋ยวจะบอกให้
จ้า
ที่นี่มันไม่มีไฟ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นมา
ใช้เน็ตบ่นั้นยัน
นี่เดี๋ยวจะบอกให้
อืม
นี่ เขาเป็นแม่ทัพภาค 4นะเนี่ย
อืม
นี่เขาโพสต์มาพี่เดี๋ยวจะบอกให้ เขาโพสต์มา
อืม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 
โพสต์มาตลอด ถามว่าจะสมัครสจไหมพี่จะสมัครสวไหมพี่ เขาจะ ฮัลโหล อยู่นี่มันมีไวไฟเนาะ มันไม่มีอัน
แต่ยันใช้ Wi-Fi อยู่บ้าน
งาน
ได้เราบอก
แล้วเราก็ไล่อยู่นำกันนี่แหละเราก็มีอย่างเราก็ไล่มาเราจะบอกว่าพี่ ขณะนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขา เป็นคนของบิ๊กตู่เป็นคนของบิ๊กป้อมแน่
อืม เอาลุงตู่เหรอ
เออ
ไม่มา ไม่นอนนะเนี่ยไม่นอนนะเนี่ย ว่า
นี่
อืม
จะถามโพสต์มาตลอด โพสต์ไปหาเขา ติดต่อกันตลอด
จ้า ผู้ใหญ่ผู้โต
นี่ แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยมันมีไฟใต้ในเนี่ยเนาะ
จ้าจ้าจ้า บ่เป็นหยังมือรุ่นก็ได้
ทีนี้ เราเนี่ยอายุปูนนี้เราไม่กลัวใคร หนึ่งคำพูดของคนเราไม่ต้องไปกลัวเข้าใจไหม ชีวิตคือชีวิตของเรา ไม่ใช่ชีวิตของเขา เข้าใจบ่
อืม
พี่กับอีหนุ่ยมันขาดกันแล้วเข้าใจว่า ขาดกันแล้วพี่ไม่เอาแล้ว มันเสียเวลาพี่มันเสียอนาคตเสียอะไรหลายอย่าง ไม่เอาแล้ว เหลือแต่ว่าเดือนหน้าพอพี่ฟ้องเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือจบ เข้าใจบอก แต่ว่าคนอื่นไม่รู้ช่างเขาเรารู้แค่เราสองคนเข้าใจปะ เพราะว่าพี่ต้องการคนที่มา หนึ่ง มาเป็นข้างหลังของพี่ มา สนับสนุนพี่มาข้างหลังของพี่มาหนุนพี่ แล้วพี่ดูคนพี่รู้เข้าใจบอก ข่อยเห็นเจ้าเนี่ยตั้งแต่ข่อยมาแต่แรกๆแล้ว
เก่งคัก
แต่แม่ใหญ่พระท่านได้ตายพุ่น
<laughs>
เอาอีหลี เห็นเจ้าตั้งแต่ปุ่นข่อยว่า โอ้
วิน อยู่เป็นหมู่ฉันก่อน I have something to tell you.
เดี๋ยวเขาต้องคุยกัน
โอ้ย FC ฉันมาก่อนเสมอจ้า เอาจะกูกดตอบได้จังไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเด้อวิน
จ้ะ เออ มันยังไม่รู้ตัว มันยืนอยู่เรือนแพ พวกมึงมาดูกัน สดๆ เดี๋ยวรอดู กูมือสั่น ตอนตีนกูก็สั่น
พ่อใหญ่ยัน เจ้าฮู้บ่ เจ้าเมาเจ้าเว้าหยังนะ เจ้าเมาเจ้าเว้าหยังกับข่อยทุเรศมาก บ่ต้องมาอีก หนูเว้าแบบหนูหวังดี หนูเสียความรู้สึกไปเลย ยายหนุ่ยลาวฮู้เบิด ลาวฮู้เบิด ตระกูลหนูฮู้เบิด กลับไปเลย กลับไปเลย บ่ต้องมายุ่งกันอีก ข่อยเสียความรู้สึก การเคารพ เจ้าสิเซิงข่อย เออ เจ้าว่า มันทุเรศไป กลับไป ทุเรศ เฮาบ่ยุ่งนำกัน เรื่องนี้ยังหนูจะบ่ยุ่งเลย อันนี้คือหนูสุดๆ แล้ว หนูจังเว้า เป็นผู้ใหญ่ให้เขานับถือลูกหลาน ข่อยบ่เคยคิดเรื่องซั่วๆ เจ้ามาคิดจังซี่ มันทุเรศอีหลี ข่อยรับบ่ได้ เออ กูรับไม่ได้ กูบอกเลยนะคะ ใครไม่เคยเห็นกูบ้า ในคลิป ญาติโกโหติกา กูฮู้เบิด กูบอกแล้ว กูบ่ยุ่ง กูอยู่ของกู หม่องนี้ ผัวกูก็มี กูละงืด สิสร้างลูกสร้างหลาน โอ้ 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 โอ้